โย่เพื่อนๆว่าไงสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทรงผมมัดจุก คือที่ผมมัดจุกนี่เพราะว่าผมมันยาวเกินไปนะครับรำคาญมาก วันนี้นะครับผมมีข่าวพิเศษข่าวดีมากๆนะครับ มาบอกสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงแมงมุมนะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีงบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับแฟนเพจชาว Eviday หรือว่าที่ติดตามแฟนเพจทาง IG ทาง Facebook อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมมีแมงมุมมาแจกประมาณ 700 กว่าตัวนะครับทุกคน โอ้700 กว่าตัว คุณกล้าแจกได้ไง ก็ใจมันได้ครับทุกคนล้อเล่นครับ จริงๆแล้วคือผมพอได้ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับทุกคนแต่ว่า ส่วนตัวผมยังแบบ ผมว่าผมแบกไม่ไหวนะครับ แค่ให้อาหารเนี่ยก็ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับทุกคนแบบส่วนตัวผมทำอะไรช้าอยู่แล้วด้วยนะมันก็ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยนะครับ อยากจะแบบ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับแบบว่าศึกษาอย่างอื่นบ้าง แล้วก็สายพันธุ์ที่เราเพาะได้เนี่ยก็จะมี Mexican Red Rump นะครับ แล้วก็จะมีBrazilian Black and White นั่นเอง ก็จะเป็น 2 สายพันธุ์นี้นะครับทุกคนฮ่าฮ่า ไอ้700กว่าตัวนี้ผมแจกหมดนะทุกคน แต่ว่าอาจจะให้คนละประมาณ 5 ตัวอย่างเงี้ยครับ ขอค่าส่ง 200 บาทพอนะครับ อธิบายท้ายคลิปนะครับทุกคนเรื่องกิจกรรมแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูแมงมุมหลาย ๆ ตัวนะครับที่ ผมยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนเห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง ไป โอเคครับ เรามาอยู่กับเจ้า Pamphobeteus Antinous นะครับ หายากอีกแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า <laughs> ผมได้มาตั้งแต่ไซส์สลิงนะครับ หรือว่าไซส์แบบไม่เกิน 4 cm นะครับ ที่แต่ว่าตั้งแต่สลิงสายพันธุ์นี้มันก็ประมาณ 1 นิ้วแล้วนะครับทุกคน เนี่ยถ้ามันโตเต็มที่อ่ะมันจะประมาณ 9 นิ้วนะครับ แล้วก็สีมันจะออกแบบเป็นน้ำเงินเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกัน แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นเพศผู้นะครับ ถ้าเพศผู้อ่ะโตมามันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นเพศเมียโตมาก็สีดำปื้ดเลยนะครับ ฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า Big Black นั่นเอง ใช่ นิสัยก็กินเก่งมากครับ ตัวเบ้อเร่อ แต่ส่วนตัวผมได้เป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็ ในไทยก็แทบไม่มีใครมีเลยนะครับ ผมเจอแต่บอกว่าคนที่มีเพศเมียอยู่ตัวหนึ่งนะครับทุกคน ผมว่าผมน่าจะได้ผสม ขอเขาผสมนะครับ ถ้าไอตัวนี้มันเพศออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้พูดทุกตัวนะครับ ไอพวกเจ้านี่ก็เป็นพวกมาชาลี่นะครับ มีเขาผมยังไม่ได้ให้อาหารมันนะครับรอบนี้ แต่ว่าดูดิใยมันเต็มจัด คือแบบ full option จัดอะทุกคน ผมแบบอย่างชอบเลยเวลาแมงมุมดูมีความสุขเนี่ย แต่ว่าเจ้าเนี่ยผมอาจจะจัดที่เลี้ยงให้มันแบบยังไม่เหมาะสมนะครับทุกคนมันเลยแบบ จริงๆแล้วมันต้องจัดแบบเท่ๆกว่านี้ ให้ดินมันหนาๆมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ไอ ทำเป็นโพรงเป็นรูอะไรอย่างนี้ให้มัน แกมมอสโตล่า PCF เอ้ย RCF นั่นเอง ก็เป็น Red Color Form นะครับ ผสมพันธุ์แล้วนะครับทุกคน ไม่อยากจะรบกวนมันมาก ก็มันประมาณ รอประมาณปีหนึ่งนะครับ มันก็ยังไม่ไข่สักทีส่วนตัวผมไม่ได้หวังอะไรละ <laughs> คิดแต่ดูก้นมันเนี่ยทุกคนก้นมันใหญ่นะ ก็แก่ละ ตัวนี้ก็ไม่ได้หายากครับทุกคน แล้วก็นิสัยดีตัวช้าพอสมควรเลยละครับ ผมจะไม่เจาะจงทุกตัวมากนะครับทุกคน ไอ้เจ้านี้ก็สวยมากเหมือนกัน เป็น เอวิโคเลีย ไอ้พวกนี้มันขี้ตกใจนะครับ แค่แบบ โดนกล่องอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็นี่แหละ ไอ้กล่องนู้นยังไม่ได้ปิดเลยนะครับ ต่อไปมันก่อน นี่ผมจะส่องให้เท่าที่เห็นได้นะครับ ตระกูลนะมันจะมีปลายเท้าเป็นสีชมพูนะครับ ทุกคน ไซส์นะครับ อีกไม่นานก็จะพร้อมผสมแล้วนะครับ ดูคอตีใหญ่ ผมว่าถ้าเขาลอกคราบแล้วทำความคุ้นชิน กับบ้านมากกว่านี้นะครับ ก็จะ แบบใยเต็มเลยนะครับ สายพันธุ์นี้ก็จะเลี้ยง เน้นชื้นนะครับ แล้วก็เน้นเย็นอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับทุกคน ให้อากาศมันโฟแบบเห็นปะกล่องผมจะมีรูระบายอากาศเต็มเลย ก็เหมาะมากนะครับสำหรับเลี้ยงสายพันธุ์นี้ แล้วก็เติมความชื้นตามรองพื้นข้างล่างนะครับ แล้วก็ตามถ้วยน้ำ แต่เนี่ยครับ ถ้าคุณเติม น้ำไปโดนแบบตรงไม้นะครับ ไม้มันจะขึ้นสีขาวๆเนี่ยครับ ก็ เหมือนมันคล้ายๆคล้ายๆลา แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ จนกว่าจะมีพวกตัวไม้หรือว่าตัวอะไรอย่างนี้ขึ้นนะครับ ทุกคน เอาเป็นว่า ถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตอื่น เราก็ควรจะเปลี่ยนแบบ จัดบ้านใหม่ให้เขานะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำร้ายแมงมุมเราได้ ส่วนนี้ก็จะเป็น บาชีเปลมาอิมิเลียนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมเหมือนกันทุกคนประมาณปีหนึ่งละ ส่วนตัวผมไม่อยากกวนมันมากเหมือนกัน เพราะมันขี้ตกใจนะครับ ด้วยลายมันสวยจัด อันนี้แบบ ขามันจะเป็นสีดำแล้วก็สลับกับส้มนะครับทุกคน แต่ ความพิเศษของมันก็คือโตโคตรช้านะครับ ก็ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีว่ามันจะโตประมาณกี่ปีนะครับ แต่คิดรู้แค่ว่ามันโตช้ามาก เพราะว่าผมได้มาแบบไซส์ใหญ่แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผสมไปแล้วเหมือนกัน ก็รอประมาณปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราปิดกล่องกัน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น บึ้งน้ำเงินนะครับทุกคน บึ้งน้ำเงินผมก็เป็นของไทยนะครับผมยังไม่รีวิวอะไรมากแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้กล่องมันปิดยากนิดนึงต้องเอามือแบบ ดันข้างในหน่อย โหยืนถ่ายโฟโฟก็ประมาณ5 นาทีแล้วเนี่ย พูดไม่หยุด วิวัฒนาการอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแบบ ได้ลิ้มลองนะครับก็จะเป็นจริงๆแล้วอ่ะผมเพาะสายพันธุ์ที่ ยังไม่มีใครในประเทศไทยเพาะได้นะครับทุกคน อันนี้คือผมคนแรกเลยนะ แต่ว่าผมอ่ะ พลาดไปแล้วอ่ะ ผมทำให้มันตกใจนะครับทุกคนผมคิดว่าผมไม่ได้กวนเขาแล้วนะครับแต่ว่าดูดิแบบตอนแรกอะไข่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นไข่หนาๆเลย แต่ว่าแบบพอมันตกใจปุ๊บอะ มันก็กินไข่ตัวเองครับทุกคนผมมาเปิดดูอีกทีมันก็เป็นอย่างนี้แล้วอะ ไอ้พวกตัวเนี้ยมันก็จะเป็น เพศผู้นะครับทุกคน แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้น้ำสเปิร์มแบบไปเยอะแล้วนะครับ ถ้าเพาะก็อาจจะต้องหาตัวเมียมาใหม่ก็ต้องลุ้นเอา ไอ้พวกนี้ก็นี่ครับบึ้งดำของเรา ที่เราจัดคลิปไปนะครับ กล่องเปิดยากนิดนึงนะครับมันแบบผมไม่ค่อยชอบเลยไอ้พวกเสียงแก๊กๆอย่างเงี้ยมันทำแมงมุมตกใจเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันควรจะมีพวกไอ้นี่ทุกคนแบบ เหมือนน้ำมันทาให้มันลื่นๆหน่อย มันจะได้เปิดปิดไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก ถ้ากล่องทำมาดีจริงนะครับมันจะเงียบนะครับทุกคน โหไม่เอาเป็นว่าเราไม่เห็นมันนะครับทุกคน ก็นั่นแหละให้มันอยู่ในรูนั่นแหละครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวก Brazilian Black and White นั่นเอง ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนกล่องให้เขานะครับ อากาศในห้องก็อาจจะหนาวนิดนึงเขาเลยแบบมาเกาะข้างฝานะครับ ไม่ก็รอหาอาหารอะไรอย่างนี้นั่นเอง คือส่วนตัวผมก็พยายามจะใส่แบบของตกแต่งอะไรให้เขาแบบอยู่แบบสบายนะครับเหมือนที่ผมเลี้ยงสลิงตัวอื่นๆแหละ คือผมเห็นแบบหลายๆคนเขาว่ามองข้ามแล้วก็เอามาเลี้ยงแบบนั้นทุกคน ใส่ดินเฉยๆแล้วก็รอขาย คือผมว่ามันยังไม่เฟี้ยวอะ ผมเลยแบบลงทุนซื้อพวกนี้หน่อย จริงๆแล้วผม ขายไปประมาณ300กว่าตัวแล้วทุกคนแต่ว่าที่เหลือผมแบบ อยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วอะ ผมก็เลยแบบมาแจกทุกคนแล้วกัน แจกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แบบไม่เคยเลี้ยงแมงมุมนะครับ ก็ใครมีเพื่อนเนี่ยก็แนะนำกันได้นะครับอันนี้ก็คือกล่องอีกใบหนึ่งเป็น Brazilian Black and White เหมือนกันนะครับ คือนิสัยโตมาก็อาจจะมีแบบ ก้าวร้าวนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่า เขามีนิสัยที่ป้องกันตัวเองสูงนะครับแต่ว่า เขาแค่ป้องกันนะครับทุกคนแบบว่าอาจจะยกขาขู่แล้วก็อาจจะมีตบหน่อยนะครับ ก็ถ้าแนะนำก็ให้แต่อาหารนะครับทุกคนสายพันธุ์นี้โตไปก็มีความดุอยู่พอสมควร แล้วก็มีความเตะขนคันนิดนึงนะครับ มูลค่าในตลาดเนี่ยผมขายก็ประมาณได้ตัวละประมาณ400 บาทนะครับทุกคน อันนี้โดยรวมๆนะครับ อันนี้ไซส์ประมาณ 2-3 เซนนะครับ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวผมพาไปดู Mexican Red Rump แล้วกันนะครับผม นี่ครับทุกคน Mexican Red Rump ของเรา ขนาดมันเริ่มโตแล้วนะ อันนี้คือเลี้ยงง่ายเลยอะทุกคน แล้วก็มีนิสัยที่นิ่งๆ ก็ถ้าใจดีไหมก็ใจดีครับสำหรับผมนะ ผมว่ามันนิ่งๆแล้วกัน จะเพราะว่าแบบสัตว์พวกนี้ผมไม่อยากพูดคำว่าใจดีอะ เนี่ย ไอ้พวกนี้คือเดี๋ยวต้องมาเติมน้ำอะไรให้อะไรอย่างงี้อีกนะทุกคน มันต้องแบบ ให้น้ำแล้วก็คอยสลับกับ อาหารอะไรเงี้ยครับ ถ้าอยากให้โตเร็วๆก็อาจจะให้อาหารบ่อย แต่ว่า ส่วนตัวจากที่ได้ฟังมาหรือว่าได้ลองศึกษามาเลี้ยงมานะครับ ก็ถ้ายิ่งให้อาหารแมงมุมเยอะเกินไปอ่ะ มันก็เหมือนแบบยิ่งลดอายุมันนะครับทุกคน ถึงมันจะโตเร็วแต่ว่ามันอาจจะมีอายุอยู่ได้ไม่นานนะครับ แบบอยู่ๆตายไม่ทราบสาเหตุอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้ที่ตายไม่ทราบสาเหตุนะมันเป็นเพราะว่า คนเลี้ยงเขาแบบไม่ได้ล้างรองพื้นล้างสารแทนนินอะไรอย่างนี้ที่มันอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ พอไปยันโตอ่ะมันก็หลายปีใช่ไหมทุกคนมันสะสมเกินไปอ่ะ ถ้าเป็นในพวกเนี้ย ผมก็ขายอยู่ประมาณตัวละ360นะครับทุกคน มันก็ มีค่าทุกตัวทุกคน ถ้าผมเก็บไว้เลี้ยงเองหรือว่าขายเองมันก็ได้ตังค์อ่ะ ส่วนตัวผมคิดว่าผมส่งไปโอกาสรอดประมาณ 95% แล้วกัน ผมจะคัดตัวที่พร้อมๆให้นะครับทุกคน คือมันแล้วแต่ไอ้นี่นะครับ แล้วแต่ความพร้อมของแมงมุมด้วยนะครับ ไอ้พวกที่ส่งตายๆเนี่ยคืออาจจะแบบส่งตอนแมงมุมยังไม่พร้อมนะครับทุกคน คือถ้าให้ไปอ่ะก็อยากจะให้ทุกคนเก็บไว้เลี้ยงไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้อยากจะให้ขายเท่าไหร่นะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับ ไอ้พวกนี้ เหมือนกันครับทุกคน ผมต้องมานั่งเปลี่ยนกล่องให้มัน คือ รอนะครับ ผมอยากให้มันแบบ อยู่ดีกินดี แล้วก็ให้อยู่แบบมีความสุขนะครับ ถึงผมจะมีเยอะ แต่ว่าผมก็ไม่เลี้ยงแบบ ทิ้งๆขว้างๆนะครับทุกคน อยากให้เข้าใจกันไว้ตรงนี้ด้วย คือถ้าใครไม่รักจริงอ่ะ ไม่ต้องมาขอนะครับ แน่เหลือไอ้พวกนั้นก็คือเต็มนะครับโอเคก่อนเราจะไปนะครับเดี๋ยวขอพูดเรื่องถึงกล่องเลี้ยงนิดนึง ถ้าขอผมนะครับผมก็จะให้กล่องเลี้ยงแบบนี้ได้นะครับ ใครที่ อยากได้แมงมุมนะครับก็เข้ามาขอทางเพจนะครับทักมาได้เลย แล้วถ้าผมว่างเดี๋ยวผมตอบทุกคนนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ครับมันอาจจะไม่สวยอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สามารถเลี้ยงได้ แต่ว่ารองพื้นอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้ให้นะครับทุกคนผมต้องมานั่งล้างเองมัน ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับเมื่อยละ คือพื้นที่ไม่อำนวยนะครับ <laughs> ทุกคนก็อาจจะไปซื้อรองพื้นพี่บูมหรือว่า ไปซื้อเป็นเซตได้เลยนะครับทุกคนแบบเซตกล่องเลี้ยงมันจะมีประมาณ50 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้รอเลยแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆด้วย มีพวกกล่องเลี้ยง แบบมีมอสเฟี้ยวๆสวยๆนะครับตกแต่งใครเลี้ยง5ตัวก็ แมงมุมโตแบบมีความสุขเลยครับ นี่แล้วก็จะมีรองพื้นขายอาจจะ ไม่แพงครับทุกคนซื้อทีนึงก็ใช้ได้ยาวๆสำหรับพวกไซส์ขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกเปลือกไม้อะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นที่ เป็นถ้ำสำหรับแมงมุมนะครับของผมเนี่ยที่ผมใช้เนี่ย มันยังไม่ได้เป็นถ้ำเห็นไหมครับทุกคนมันก็เป็นที่สำหรับแบบให้แมงมุมเกาะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีถ้ำแมงมุมอาจจะเข้าไปแอบได้ แล้วก็เป็น เหมือนไฮบล็อกของเขานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับวัยรุ่นทำกินลุย ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามช่องเราก็กดติดตามกันได้นะครับผม เผื่อจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาแจกนะครับคือไม่รู้เซตนี้แจกไปจะหมดไหมเนี่ยทุกคนแต่คิดว่าน่าจะหมดนะครับอาจจะแบบทยอยทีละนิดทีละนิด ผมว่าจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ คือเลี้ยงคนเดียวมันเหนื่อยมากทุกคนแบบ ใครตอนแรกผมก็คิดว่าเลี้ยงไหวแต่จริงๆแล้วมันไม่ไหวนะครับ มันก็ได้อะทุกคนแต่ว่าผมจะฝืนร่างกายตัวเองเกินไปแล้วก็แบบ มันอยู่แต่ห้องอะมันเหงาแล้วก็ เปื่อยมากคือนั่งให้อาหารแมงมุม ยังไงก็ช่วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันได้ผมพูดอะไรผิดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลที่ให้ไปนะครับ เพื่อนๆที่อยากเลี้ยงแมงมุมทักมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ see you again บ๊ายบาย